จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราแอบกลับอุบลไปเซอร์ไพรส์พ่อแม่ด้วยเค้กหนึ่งปอนด์และเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ไปดูกันเลย
สวัสดีครับทุกคน
เช้านี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ต้องตื่นแต่เช้าเพราะมีภารกิจใหญ่ คือการกลับไปอุบลเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ และไปไหว้พ่อเนื่องในวันพ่อแห่งชาติครับ ครั้งนี้ไม่ได้กลับเฉยๆเพราะเหลือตั้งใจนำเงินสด หนึ่งหมื่น บาทไปให้เป็นของขวัญด้วยครับ เป็นครั้งแรกที่ผมคิดทำอะไรน่าตื่นเต้นขนาดนี้ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเดือนที่แล้วผมตั้งใจทำงานมาก ก็เพื่อที่จะให้ของขวัญชิ้นนี้กับพ่อแม่แหละครับสำหรับเช้านี้ผมก็จะให้แฟนไปส่งเหมือนเดิมครับ เดินออกจากห้องยังไม่ถึงไหนก็ลืม iPad ซะงั้น โอเคได้มาแล้วสำหรับอเลิร์และทีมก็อยากจะขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่คอยสนับสนุน support เราทั้งสองคน ส่งทางเราให้มีทุกวันนี้ได้ เป็นกำลังใจและแรงผลักดันที่สำคัญมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีขนส่งจังหวัดอุดรธานี เข้ารับตั๋วเดินทาง จากนั้นก็ไปซื้อเสบียงมาตุนไว้ เพราะเราต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางนาน นานมากสุดถึง แปด ชั่วโมง นี่ไงทุกคนรถมาแล้ว ขออนุญาตอำลาแฟนกลับอุบลก่อนนะครับ วันนี้วันจันทร์ผมกลับอุดรอีกทีวันศุกร์นี้ครับ ต้องรีบกลับมาเพราะมีนัดถ่ายรีวิวสินค้าครับสำหรับตอนนี้ที่อุดรแปดโมงครึ่งครับ ส่วนฮับบี้ส่งอเลิร์ขึ้นรถเสร็จก็ต้องกลับห้องเตรียมตัวไปเรียนครับ พร้อมออกเดินทางแล้วครับทุกคนตื่นเต้นมากอเลิร์ไม่ได้กลับบ้านนานมากจำได้ว่ากลับบ้านล่าสุดตั้งแต่วันแม่เดือนสิงหานู่น ครั้งนี้ก็เลยจัดเต็มเอาเงินหมื่นไปให้เลย ถึงอุบลแล้วครับทุกคนไวเหมือนโกหกแต่ความเป็นจริงคือเดินทางนานมาก มาจากอุดรแปดโมงครึ่งถึงอุบลประมาณบ่ายสามครึ่งครับ พอมาถึงอุบลอเลิร์ก็ต้องไปซื้อตั๋วต่อรถตู้ เดินทางจากตัวเมืองอุบลไปอำเภอเดชอุดมครับ ต่อรถตู้อีก ห้าสิบห้า บาท ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับอเลิร์ยังไม่ได้พักเลยเพลียรถมาก ก็เลยขอแวะมากินข้าวก่อนสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็เดินทางกลับเดชอุดมกันเลย โชคดีมากที่วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติคนจะเต็มรถตู้เลย ไปครับทุกคนเดินทางต่อกัน เดชอุดม let's go กลับมาอุบลรอบนี้มาประมาณ สี่ วัน สาม คืนครับ คิดถึงครอบครัวแล้วก็ญาติๆมาก โอ้ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอเดชอุดมแล้วนะครับอำเภอบ้านเกิดผมเอง คนเดชอุดม ร้อยเปอร์เซ็นต์เดนี่ ไม่ได้มานานเจริญขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบขสอำเภอเดชอุดมแล้วนะครับสำหรับการกลับบ้านก็จะมีพี่สาวสุดสวยมารับครับ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นครับโน่นไงรถอยู่นู่น ใช่แล้วครับพี่แบมมารับผมตรงกับเวลาพี่แบมเลิกงานพอดี หลังจากขึ้นรถเสร็จผมก็ต้องรบกวนพี่แบมให้พาอเลิร์แวะไปซื้อเค้กหน่อยเพราะวันนี้เป็นวันเกิดแม่ผมครับ มาถึงแล้วครับทุกคนร้านเค้กร้านนี้มีเค้กเยอะมากจนเลือกไม่ถูก ผมลังเลระหว่างรสชาติที่แม่ชอบกับรสชาติที่ผมชอบ ซื้อเป็นเค้กใบเตยนมสดครับแต่อเลิร์อยากกินเค้กช็อกโกแลตอ่ะเดี๋ยวรอกินวันเกิดตัวเองละกัน เดี๋ยวก็ใกล้ถึงวันเกิดผมแล้วครับอเลิร์เกิดวันที่ สิบ ธันวาคม อีก สี่ห้า วันจะถึงนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมแวะมาอวยพรวันเกิดให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้ผมต้องรบกวนพี่แบมมาส่งอยู่โลตัสเดชอุดมก่อน แวะมากดตังกันครับณตอนแรกผมตั้งใจว่าจะให้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท แต่ขอเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็นตัวเลือกใหม่ละกัน ผมจะแอบซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้แม่ครับ เพราะผมเคยเห็นแม่บ่นเรื่องโทรศัพท์บ่อยๆแต่วันนี้ร้านปิดแล้วคงต้องมาซื้อวันใหม่ ส่วนตอนนี้ขอแวะมาซื้อหมูกระทะมาฝากเด็กๆก่อนครับ เพราะหลานๆของผมไม่ค่อยได้กินหมูกระทะกันครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับอเลิศพักอยู่บ้านคุณย่าครับ วันนี้ก็จะนอนกับคุณย่าสองคน คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มาก พอมาถึงบ้านเสร็จแล้วอเลิศก็จะไปซื้อเสบียงมาครับ ซื้อขนมกับพวกน้ำมาให้ลูกสมุนเรา ตอนนี้เวลาที่บ้านประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆครับ พอเราเคลียร์ธุระเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มเดินทางไปหาพ่อกับแม่ผมที่บ้านกันครับ
ให้ยัง
ถ่ายวอล์กลงติ๊กต็อก
โอ้ย
เฮ้ยหัวหน้า
เฮ้ยผิด
ไม่ได้ใส่
ใช่แล้วครับทุกคนอย่างที่เห็นเลยของคือเยอะมาก เราต่างก็พลุงพลังขนของกันแบบสุดๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มกว่าครับ
ทาดาถึงแล้วครับบ้านของผมเอง
ใช่แล้วครับครอบครัวของเอิร์ธอะเลิทนอนกันอยู่ที่เถียงนาครับเถียงนาในที่นาตัวเองนี่แหละครับพอมาถึงผมก็ไม่รอช้ารีบเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดแม่ตามแผนเลยครับ
เอาหุ่นเซนหรอ
บนเค้กเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดครับแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับเพราะแม่อเลิทตอนนี้กำลังป่วยอยู่ครับผมก็อยากให้แม่หายไวๆก็เลยเขียนลงไปเป็นกำลังใจให้แม่ครับ
You Happy birthday to you.
ความรู้สึกตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ผมเชื่อหมดใจว่าตอนนี้กำลังมีคนสงสัยเรื่องบ้านผมอยู่แน่ๆ ใช่ครับผมโตมากับความลำบาก แต่ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆ ที่เกิดมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่ดูแลลูกดีขนาดนี้ เราฝ่าฟันดิ้นรนกันจนทำให้ผมเรียนจบปริญญาตรีได้ ผมรักพ่อกับแม่มากๆ เพราะท่านทั้งสองคือคนที่พยายามทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมาเลย ใช่ครับทุกคนบนโลกนี้เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะสู้และพลิกชีวิตครอบครัวได้ครับ ซึ่งผมก็พยายามทำอยู่และทำตลอดมาครับ เอาละหลังจากเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดแม่เสร็จแล้ว ผมก็จะเอาหมูกระทะมาให้เด็กๆกินกันครับ เด็กๆบอกว่าอร่อยและมีความสุขกันมากๆเลยครับ
เธอมาให้หน่อย
อืม
แซ่บจ้ะบ่
อร่อย
มีความสุขกันมากๆเลยครับพอเสร็จภารกิจแล้วก็จะมาส่งเด็กๆครับ และคืนนี้เราก็จะนอนที่บ้านย่ากันครับ
กดยึดล่ะ
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมเหนื่อยมากๆขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับมาต่อกันที่เช้าวันที่ห้าวันพ่อแห่งชาติผมก็มาซื้อพวงมาลัยที่ตลาดสดแล้วก็ชวนลูกสมุนออกมาซื้อโทรศัพท์ให้แม่เรามาซื้อกันที่ศูนย์ทูมูสาขาโลตัสเดชอุดมครับเพราะว่ามีพี่ที่รู้จักทำงานอยู่นี่อเลิร์มีเวลาเข้ามาซื้อแค่แป๊บเดียวเพราะว่าวันนี้พ่อของผมทำงานครับและอเลิร์นัดเจอพ่อที่บ้านแค่แป๊บเดียวตอน สิบเอ็ดโมงซึ่งตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วทุกคนและเราก็ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้แม่แล้วนะครับเป็นโทรศัพท์รุ่น vivo วาย หนึ่ง เก้า เอส ตัวใหม่ตัวแรงเลยตัวนี้แม่ต้องชอบแน่ๆเลยสีมันสวยมากแล้วก็ยังมีของแถมให้ด้วยนะครับทุกคนได้เวลาจ่ายตังค์กันแล้วครับเพื่อแม่แพ้บ่ได้ก็จะมีคุยเล่นกับพี่พนักงานบ้างนะครับทุกคนจากนั้นก็กลับบ้านเลย
ครับเดี๋ยว เราจะเอาของไว้ในใต้เบาะรถนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันเฮ้ยเอาหนันใส่น้ำเอาหนันใส่น้ำ
เอาอย่าง
เอาเอาเงินใส่เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับทุกคนหนึ่งหมื่นบาทอยู่ในนี้
ตื่นเต้นมากได้เวลาเซอร์ไพรส์ของขวัญพ่อกับแม่แล้วพอมาถึงบ้านคุณย่านะแม่นั่งรออยู่หน้าบ้านเลย
จะโป๊แตกวะเนี่ย
แม่ถามว่าไปไหนมาผมก็เลยตอบว่าไปซื้อพวงมาลัยมาก็นั่นแหละครับพอมาถึงผมก็ไม่รอช้าเลยก็รีบขอเข้ามาแล้วก็อวยพรให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับวันพ่อวันแม่มากจริงๆก็ให้ความสำคัญกับทุกวันนั่นแหละแต่ผมแค่รู้สึกว่าสิบสองสิงหากับห้าธันวาเหมือนพ่อแม่ทุกคนจะตั้งตารอเป็นพิเศษผมกลัวท่านนอยถ้าเกิดปัดโซเชียลไปแล้วเห็นแต่รูปคนอื่นไหว้พ่อไหว้แม่กันกลัวท่านรอแล้วท่านแบบน้อยใจอะไรเงี้ยก็เลยจะให้ความสำคัญกับวันพ่อวันแม่มากในขณะนั้นเองพ่อของผมก็กำลังลุกไปทำงานนะครับผมก็ต้องยื้อไว้ก่อนแล้วก็ทำการเซอร์ไพรส์นะครับทุกคนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะแล้วก็มารอดูกันว่า react ของพ่อกับแม่ผมตอนเห็นเงินข้างในอาจจะเป็นยังไง
นี่ซื้อโทรศัพท์มาให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้
มันก็มีเงิน
ลองไหมลองเปิดบ้าง
ทุกวันที่ผมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผมก็เข้าใจว่าผมอายุ ยี่สิบสาม คือโตเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้ว ผมสู้อดทนและเข้มแข็งมากๆ ยิ้มสู้ให้กับทุกวันสร้างความสุขให้ทุกคน มีแต่พ่อกับแม่ผมที่รู้ว่าภายใต้หน้ากากยิ้มนั้น ผมซ่อนความทุกข์และความกดดันไว้มากมายเพียงไหน ภายนอกดูโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ภายในใจผมก็เป็นแค่ไอเด็กงอแงคนหนึ่งที่รอโอบกอดพ่อกับแม่อยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าในฐานะลูกคนหนึ่งผมก็พยายามทำหน้าที่ของลูกที่ดีคนหนึ่งให้สุดความสามารถเช่นกัน และผมมีเป้าหมายชัดเจนมาโดยตลอด คือการพลิกชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้น หลุดพ้นจากความทุกข์และความลำบากให้ได้ และที่สำคัญผมไม่เคยลืมบุญคุณของผู้มีพระคุณต่อครอบครัวผม เราทุกข์ยากลำบากและสู้กันมาขนาดไหนผมจะไม่เคยลืม ผมรักและเคารพญาติพี่น้องวงตระกูลทุกคน มีโอกาสผมจะตอบแทน ถ้าช่วยได้ผมจะรีบช่วย และสุดท้ายท้ายสุดนี้ผมอยากจะอวยพร ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุข มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง หมดทุกข์หมดโศกหมดหนี้หมดสิน พบเจอแต่รอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ